สวัสดีครับผม น้องเอฟซีครับ มา มื้อนี้ได้แนวแซ่บคือเก่าครับผม รอบค่ำพี่น้อง มื้อนี้ต้มไว้แต่มื้อเช้าแล้วครับ บ่แม่นอาหารว่างนี่ครับ มา มื้อนี้เฮาไปแกงหน่อไม้ครับผม นี่ใส่ข้าวเบียร์ ใส่หนังงัวพี่น้อง แกงงัวตัวครับ ฝีมือผมแกงเองพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ย ขูดลงก่อนพี่น้องครับ เสียดายของ พุ้นน่ะ พี่น้อง โอ้โห หอมห่วยๆ เลยบ่ครับ พุ้นน่ะ หนังงัวลูกโดดพี่น้องครับ เห็นบ่ครับ โอ้โห เบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง พุ้นน่ะ ใส่เห็ด สุดยอดขนาดนะพี่น้องครับ เหลือข้าวปั้นหน่อยหนึ่งเฮา ก็กินกับข้าวมันจะเป็นเต้า ป๊าด พุ้นน่ะพี่น้อง แกงเองนี่ ผมแกงแล้วว่าหั่นนี่ ถ่ายรสต้นเลยครับ พุ้นน่ะ เบิ่งหนังงัว อ๋อ ฮ้อน พริกก็บ่ได้ขวนเลยครับ จิ้มลงเลย พริกหน่อย ภาษาใจนะพี่น้องเนาะ ซดน้ำภาษาใจพุ้นนะครับ เบิ่งเห็ด ผ่าออกเด้นี่เห็ดนะ พุ้นน่ะ เนาะ ลองจิ้มหน่อไม้ครับผม เนี่ย โอ้ ฮ้อนแท้ ถือก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ฮ้อนคัก ใหม่ๆ เลยครับ เบิ่งนี่ ไอยังขึ้นอยู่นี่พุ้นน่ะ หอมขนาดพี่น้อง สิกินปลาแดกกับผักชี เป็นผักชีลาว มาพี่น้องครับ เบิ่งข้าวเบียร์ บวชผมกำลงกำหนึ่งเลย กำบักใหญ่ นัวแฮงพี่น้องครับ แขนตัว น้ำข้าวเหนียวครับ คุณน่ะ เพิ่งตอน หนังวัว สมอยากแล้วพี่น้อง บ่ได้เปิดพัดลมนะครับ <coughs> ฮ้อน เหงื่อแตกเหงื่อแตกอะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เป็นหยังตี ย่านเสียงมันรบกวน เสียงมันเข้าไมค์ ไมค์มันเก่าครับ เวลาตัดเสียงมันสิบ่ได้ยินเสียงหย่ำพี่น้อง ย้านพี่น้องบ่อยากนำกันเด้อเดี๋ยวนี้ เนี่ย เสียงลุงเบียงหนังงัว คุณนะ คุณนะพี่น้องเอ้ย คุยแล้วผักก็แซ่บ แล้วก็หมูกับมันผัก กินหยังก็แซ่บนำผัก คุณนะ อันนี้เป็นหน่อไม้ ไม้คือหน่อไม้หัวเนี่ย มันเป็นแหนงมันนะครับ เสื้อก็อยากฮัดเด้อพี่น้องครับ ช่วงนี้นี่ ซอยจุหลายโพด บ่ไหวพี่น้อง น้ำหนักขึ้น 80 90 เอา ใกล้สิพอ 100 แล้ว ผู้ใดน้อยจ่อยๆ นี่ยังขึ้นคักขึ้นแน่แล้ว อยากมึงตอนหนังพี่น้องครับ แซ่บจนดูดนิ้วเลยเดี๋ยวนี้ พี่น้อง เห็ดแดง เห็ดแดงครับ เดี๋ยว นี่เบิ่ง แกงหม้อบักใหญ่หนึ่งก็ยังวะ คุณนะ เบิ่งหนังงัว คุณ ออกก็เบิดแล้วพี่น้อง เอาไปอุ่นไว้ บ่ได้มาไว้ เดี๋ยวข้าวเย็นแต่วานอุ่นมื้อเช้าเนี่ย นั่นน่ะ ขอโทษขออภัยพี่น้องครับผม แล้วขี้มูกขี้ตา ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด ทั้งแซ่บ มันคักแต่มันหม่องแซ่บนั่นล่ะ พี่น้องครับ พู้นนะ เบิ่งในเบียง แซ่บๆ นัวๆ นำกันพี่น้องครับ พู้น แกงหน่อไม้ใส่หนังงัว สุภจิตร คนทำกินพี่น้องครับ นี่ลำลาพาจากพี่จากน้องครับผม พ้อกันใหม่คลิปต่อไปพี่น้องครับ จะได้หยังแซ่บๆ มาฝากพี่ต้อนน้องเฮา ลาไปกับเห็ด ดอกงามๆ ขาใหญ่ๆ ครับ บักพริกหน่วยหน่อไม้ แล้วก็หนังวัวครับผม สุภจิตร คนทำกินครับ ลำลาพาจากพี่จากน้องแล้วครับ แซ่บๆ อ่ะ พี่อ่ะน้องเฮาเสียกันแล้ว โอ้ย พ่อแม่ข้อย